นั่นใครนะ ใครกันนะ ฉันกำลังไปเปิดประตู ฮะ นี่แก ออกไปเลยนะ
ฉันจะไม่ไปจนกว่าจะได้รู้ความจริง
ฉันจะบอกให้นะหลบไป ทำทำไมอย่างนั้นล่ะก็
คุณนั่นแหละที่ต้องหลบไปนะเพราะฉันจะไม่ยอมถอยเด็ดขาดเลย
เออ
ฉันจะไม่ทน กับไอ้เรื่องไร้สาระนี้อีกแล้วนะ เอาซิโมนิก้าไปซ่อนไว้ที่ไหนคุณทั้งคู่จะมาล้อเล่นกับชีวิตของสามีฉันไม่ได้นะ
มีแต่สามีของเธอนั่นแหละที่มาล้อเล่นกับชีวิตของลูกสาวของฉัน เขาใช้ซิโมนิก้าแล้วก็ล้อเล่นกับความรู้สึกของเธอเขาใช้ประโยชน์จากความไร้เดียงสาของเธอแล้วก็ฆ่าเธอทิ้งหลังจากใช้งานเธอเสร็จแล้วนะลูกสาวของฉันทำอันตรายอะไรให้สามีเธอไปจากที่นี่ซะ ไม่งั้นฉันจะไม่ไว้ชีวิตเธอ
คุณไม่หยุดพูดไร้สาระเกี่ยวกับสามีของฉันอีกแล้วก็ฉันก็จะไม่ไว้ชีวิตของคุณเหมือนกันซิโมนิก้าอยู่ไหน
นี่เธอเข้าไปข้างในไม่ได้นะ
ไม่ล่ะฉันจะเจอซิโมนิก้าในนั้นเหรอ
ก็ฉันบอกว่าห้ามเข้าไปยังไงล่ะ
วันนี้ฉันจะพาซิโมนิก้าไปกับฉันด้วยนะ
ทำไมเธอถึงได้เล่นตลกกับความตายของลูกสาวฉันล่ะฉันบอกแล้วไงลูกสาวฉันตายไปแล้วนะ
ถ้าเธอตายไปแล้วทำไมคุณต้องลังเลด้วยล่ะปล่อยให้ฉันตรวจสอบสิว่ามีคนอยู่ในนั้นไหมล่ะ
ก็นี่มันบ้านของฉันฉันจะเป็นคนตัดสินใจเองแล้วเธอเป็นใครที่จะมาบอกให้ฉันเปลี่ยนใจนะ
ฉันยังมีข้อสงสัยจนถึงตอนนี้แต่ตอนนี้ฉันแน่ใจแล้วว่าคุณซ่อนซิโมนิก้าไว้ข้างในแล้ววันนี้ฉันจะมาตามหาเธอให้ได้เลย
นี่เธอเข้าไปข้างในไม่ได้นะฉันบอกว่าเธอเข้าไปข้างในไม่ได้ไง
ป้าครับหลบไปก่อนนะครับหลบไปก่อนนะพี่พี่เข้าไปเลยเข้าไปเลยพี่
เอ้ย ฉันไม่หลบ นี่มาหยุดฉันทำไมเนี่ยฮะ
คุณรอตรงนี้นะครับ
นี่เธอเข้าไปข้างในไม่ได้นะ
โอ้
โอ้สวัสดีครับ ไม่ไม่ย่า คุณย่าทำอะไร ปราเกียร์น่ะสร้างพลังให้ผมแล้ว ย่าจะมาทำลายมันเหรอครับ ผมสบายดีครับไม่ต้องห่วง
หลานไม่ได้สบายดี หลานเห็นหน้าตัวเองบ้างไหม ยิ่งนานวันหลานก็ยิ่งดูโทรมลง หนวดเคราของหลานก็รกรุงรังแล้วผมของหลานเอง ก็
นี่มัน เป็นแฟชั่นสไตล์ผม คือฟุกกี้น่ะ เธอชอบหน้าตาแบบที่โหดๆนะครับ ใช่ไหมครับย่า ผมก็เลยไม่ได้โกนหนวดนะผมแข็งแรง ผมสบายดีครับ แล้วนี่ฟุกกี้อยู่ไหนล่ะ หรือว่าเธอกำลังดุด่าใครอยู่
คือว่าหลานคิดเอาว่าย่าจะไม่บอกปราเกียว่าหลานเอาเธอมาเล่นตลกแบบนี้
ผมอยู่ในคุกแล้วย่าก็เลยเปลี่ยนข้างแหละครับคุณย่าอินดู
นี่มันไม่สำคัญหรอกว่าย่าจะอยู่ฝั่งหลานหรือว่าปราเกีย หลานทั้งคู่ได้อยู่ฝั่งเดียวกันอยู่แล้วล่ะ
อ๋อ
หลานรักของย่า ย่าจะเอาดวงชะตาของหลานให้กับนักบวชที่มีชื่อเสียงช่วยดู
<laughs> ไม่มีประโยชน์หรอก พระคงจะหัวเราะมากกว่า
ทำไม
มันก็เห็นชัด ว่าผมเนี่ยมีญาติที่น่ารักเพราะฉะนั้นเนี่ย ชีวิตผมต้องมีความสุขสิ นายเจ้าภรรยาอย่างฟุกกี้ อะไรจะมาทำอันตรายผมได้ล่ะ เดี๋ยวฟุกกี้ต้องหาทางออกเรื่องนี้ได้แน่
ใช่อบี เธอคอยดูแลหลานอยู่ รวมถึงคนทั้งครอบครัวด้วย
ฟุกกี้นี่เหลือเชื่อ เธอมาที่นี่ เมื่อวานนี้ด้วยนะครับ เมื่อวานนี้เธอดุผมมาสอนผม ให้ผมเข้มแข็ง ผมเชื่อว่าจะไม่มีอะไรทำอันตรายผมได้อืม
ปราเกียเป็นคนดีปราเกียกำจัดความโศกเศร้าของเราออกไปแต่ว่ากับความโศกเศร้าของเธอแล้วเธอไม่เคย ที่จะแบ่งปันกับใครเลยนะ
เฮ้ย นี่ กล้าดียังไงมาแตะต้องตู้ใบนี้ห้ามแตะต้องตู้ใบนี้นะมันเป็นของซิโมนิก้านะ
นี่คือสิ่งที่ฉันกำลังมองหาอยู่ขอบคุณสำหรับความช่วยเหลือนะ
นี่เธอจะไม่เข้าใจหรือไงออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้เลยนะถ้าไม่อย่างนั้นฉันจะฆ่าเธอซะ
คุณทำให้ฉันขายหน้าที่ห้องพิจารณาคดีแล้วนะตอนนี้คุณหยุดฉันไม่ได้แล้วนะไม่มีอะไรหยุดฉันได้แล้วตอนนี้
นี่เธอบ้าไปแล้วเหรอเธอโยนของพวกนี้ทำไมกันเนี่ยฮะทำทำไม
ก็คุณบอกฉันอะว่าอาบีมีความสัมพันธ์กับซิโมนิก้าฉันก็เลยมาหาหลักฐานยังไงล่ะ
ฉันไม่ยอมให้เธอเอาอะไรไปทั้งนั้นฉันจะเรียกตำรวจเธอจะต้องเข้าคุกไปอยู่กับสามีของเธอ
เรียกตำรวจเลยนะเอาเลยสิฉันจะต้องทำงานของฉันก่อนที่พวกเขาจะมา
ฆ่าซิโมนิก้าแล้วยังไม่พอใจอีกหรือไงยังอยากจะเอาความทรงจำของเธอไปอีกหรือไงกันเนี่ยคำสาปแช่งมันก็เหมือนคำอวยพรนะฉันจะสาปแช่งเธอไปชั่วชีวิตของฉันสามีของเธอฆ่าลูกสาวฉันแล้วยังพรากไปจากฉันอีกอ่ะฉันขอสาปแช่งเธอขอให้เธอกับสามีถูกพรากออกจากกันเช่นกัน
ฉันแค่ต้องการหลักฐานบางอย่างฉันอยากได้อะไรบางอย่างเพื่อที่จะไปช่วยอาบีได้แต่ว่า
เธอคิดว่านี่ร้าน gift shop หรือไงดูสิเธอทำอะไรลงไปห้องรกหมดแล้วดูสิเธอทำอะไร นี่พอได้แล้วนะถ้าเธอไม่หยุดฉันจะไม่ไว้ชีวิตเธอแน่นอนเข้าใจไหมถ้าเธอทำอะไรอีกแล้วก็ ฮะ นี่เธอทำอะไรลงไปเนี่ย ซิโมนิก้าเอาแจกันนี้มาจากเชอร์ดีเลยนะ รู้ไหมว่ามันราคาตั้ง สามพันห้าร้อย รูปีตอนนี้ฉันจะไม่ไว้ชีวิตแล้ว
ไม่ต้องห่วงครับเดี๋ยวผมจ่ายให้เองเดี๋ยวผมชดใช้ให้นะไม่ต้องเป็นห่วงเลย
คุณจะจ่ายสิ่งนี้ให้คุณจะจ่ายให้กับความสูญเสียแต่คุณไม่สามารถแก้ไขสิ่งที่เกิดขึ้นกับลูกสาวของฉันได้หรอกนะ
เออป้าครับนั่นมันคือ
เออ นี่ คุณตาบอดนะทำไมคุณถึงได้โยนโยนทุกอย่างแบบนี้ล่ะ
ป้าป้าใจเย็นก่อนนะครับป้าใส่มันลงไปในบัญชีได้เลยเดี๋ยวผมจ่ายให้ทุกชิ้นเลยครับ
ตอนนี้ฉันจะจัดการกับคุณด้วยวิธีของฉัน รอดูเองก็แล้วกัน
เออป้าครับ ป้า
ออกไปออกไปจากที่นี่ซะ
ป้าป้าอย่าทำแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจ่ายให้หนึ่งหมื่นรูปีเลย
ฉันจะจ่ายให้คุณหนึ่งหมื่นรูปีแล้วพาลูกสาวฉันกลับมานะ
ปูรับ ส่งผ้าเช็ดหน้ามาให้พี่หน่อยเร็ว
นี่เธอจะทำอะไรบ้าไปแล้วหรือไงกันนั่น อัญมณีนั่นเป็นของซิโมนิก้านะฉันซื้อมันมาให้เธอด้วยเงินเก็บของฉันเองเลยฉันจะเก็บเครื่องประดับนี้ไว้กับฉันอย่างปลอดภัยนะ
มาเร็วปูรับไปกัน
เธอจะเอามันไปไหนเนี่ยรอก่อนอยู่อยู่ตรงนั้นเลยนะ
อาช็อกอีกนานไหม
สองนาทีครับ ลายนิ้วมือบนกล่องตรงกับตัวอย่างนะครับ สามารถเอาไปให้ศาลดูได้เลยนะครับ
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวผมจะรายงานให้ นี่ครับรายงาน
ขอบคุณมากครับ
ไม่ต้องขอบคุณหรอกครับ ผมเป็นแฟนคลับคุณอาบีผมฟังเพลงเขาทุกวันเลยหลักฐานนี้น่าจะช่วยเขาได้นะครับ
ขอบคุณนะ
หลับตาลงสิจ๊ะ
ไม่ครับ อ๋อผมผมจะหลับทำไมอ่ะ
นี่หลานรักจ๊ะ หลับตาเถอะนะ เอาละลืมตาได้
แน่ใจนะ
ฮะ นั่นนี่ดูสิ
โอ้โอ้ เฮ้ยนี่มัน เอาว่าแครอท
<laughs>
แต่นี่มันน้อยไปนะครับ อยากได้เยอะกว่านี้ในนี้ผมมีเพื่อนหลายคน
ย่าอยากให้หลานกลับบ้าน แล้วย่าน่ะจะทำฮาวาแครอทให้ทั้งกระทะเลยย่าจะเตรียมมันด้วยตัวเองเลยนะ
แต่ปราเกียเสนอความคิดนี้นะเธอเตือนเราว่าหลานรักฮันวาฮันวาแครอทมากเลย
เออ
ปราเกียเป็น superwoman เธอพยายามที่จะพาผมออกจากที่นี่ ผมอยากมั่นใจว่าจะไม่มีใครทำร้ายเธอ เธอจะต้องปลอดภัยนะครับ นะครับย่า
เอาสะพายเขาที
หมดเวลาแล้วครับเชิญครับ
อาบี
หยุดร้องไห้นะครับย่า
ไปพี่ดีไปไป
นี่คุณไม่เข้าใจหรือยังไงคะฉันบอกว่าคุณเข้าไปดูศพไม่ได้น่ะออกไปจากที่นี่เถอะค่ะไม่อย่างนั้นฉันจะเรียกตำรวจมา
นี่เข้าใจฉันหน่อยสินี่นี่มันสำคัญมากเลยนะที่ฉันจะต้องได้เห็นศพน่ะ
ไม่ได้ค่ะ
นี่ดูนี่สิได้โปรดละ
นี่ฟังนะคะคุณไม่มีอนุญาตเป็นลายลักษณ์อักษรมาที่นี่หรือว่าคำสั่งทางกฎหมายมารายละเอียดของคดีฆาตกรรมเนี่ยมันเป็นความลับนะคะ
ดูสิคะฉันฉันพยายามรวบรวมหลักฐานที่จะพิสูจน์ว่าสามีของฉันน่ะเขาบริสุทธิ์น่ะเข้าใจฉันหน่อยได้โปรดแล้วค่ะ ถ้าคุณน่ะไม่ยอมให้ฉันเข้าไปดูศพอย่างน้อยคุณช่วยเอารายงานชันสูตรให้ฉันดูได้ไหม
ขอโทษทีค่ะฉันทำแบบนั้นไม่ได้นะคะคุณ
ฉันจะไปขอคำจากศาล จากนั้นจะได้เห็นว่าใครกันแน่จะมาหยุดฉันจากการไปดูศพนี้
งั้นคุณก็ไปขอคำสั่งศาลมาค่ะจนกว่าคุณจะได้รับอนุญาต ร่างของซิโมนิก้าเนี่ยจะถูกส่งไปยังครอบครัวของเธอนะคะแล้วหลังจากนั้นคุณจะมาเล่นเป็นนักสืบแบบนี้อีกต่อไปไม่ได้แล้วล่ะค่ะ
ฉันพยายามต่อสู้เพื่อความยุติธรรมของสามีฉันแล้วคุณ
ช่วยบอกให้เธอระวังคำพูดด้วยน้ำเสียงแบบนั้นนะคะไม่อย่างนั้นฉันโยนเธอออกไปแน่
นี่ นี่ดูสิ
พี่ครับรอก่อนนะครับเดี๋ยวผมคุยแทนเองนะ เออคุณครับช่วยมาทางนี้สักครู่ได้ไหมครับ
ไม่มีประโยชน์ที่จะเถียงเขา แต่ฉันต้องเห็นร่างของเธอให้ได้เลยเพื่อพิสูจน์ว่าอาบีเนี่ยไม่ผิด
พี่เราจะได้ดูรายงานชันสูตรแล้ว ผมรู้วิธีที่จะคุยกับคนพวกนี้พี่ได้โปรดใจเย็นก่อนนะเวลาคุยกับพวกเธอไม่งั้นเธอไม่ยอมให้เราดูรายงานแน่
พี่เข้าใจแล้ว
ไปกับผมนะ
รอตรงนี้นะคะฉันจะไปเอาเอกสารมาให้
ได้ครับ
คุณคะเราเราจะเข้าไปดูศพสักครั้งได้ไหม
นี่คุณเอาอีกแล้วเหรอ คุณควรจะขอบคุณฉันนะคะที่เอารายงานมาให้คุณน่ะถ้าคุณพูดเรื่องนี้อีกแล้วก็
เออไม่ครับเราจะไม่พูดเรื่องศพอีกครับแค่ขอดูรายงานแค่นั้นพอครับ
งั้นอยู่ตรงนี้ค่ะ
ครับครับ
ปูรับมันมันสำคัญมากเลยนะเราจะต้องเห็นศพให้ได้เลย
แต่ถ้าผู้หญิงคนนั้นเขา
พยายามเข้าใจหน่อยนะปูรับ เราไม่ได้ดูรอยแผลเป็นครั้งที่แล้วนะถ้ามันมีร่องรอยการทำศัลยกรรมอยู่บนร่างกายเราก็จะรู้ทันทีนะแต่ถ้ารอยนิ้วมือไม่ตรงกับในรายงาน คดีของเราก็จะมีหลักฐานมากขึ้นนะปูรับได้โปรดละ
ได้ครับพี่แต่ว่าเราต้องรีบนะถ้าหากว่าผู้หญิงคนนั้นกลับมาเรามีปัญหาแน่นอน
ได้ได้ไปกันเร็วเข้า
ไปครับ แล้วพี่จะหาร่างซิโมนิก้าจากศพเยอะขนาดนี้ได้ยังไงล่ะ พี่พี่จำเลขเตียงได้ไหม เธอชื่อซิโมนิก้า
เออใช่ค่ะใช่
วอร์ดที่สองเตียงหมายเลขยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่ เตียงของเธอหมายเลขยี่สิบสี่
ยี่สิบสี่โอเค ศพของซิโมนิก้าไม่ได้อยู่ที่นี่
นี่พวกคุณทำอะไรคะเนี่ย
พี่ไปกันเถอะถ้าไม่งั้นเธอต้องทำให้มีเรื่องแน่ เออคุณครับคือที่จริงแล้วคุณไปเอารายงานมาใช่ไหมได้เอามาหรือเปล่าครับ
นี่ค่ะ
พี่ผมไม่เข้าใจเลย
หมายหมายความว่ายังไงเหรอ
เออ คุณครับ เราไม่รู้ว่าจะเทียบลายนิ้วมือยังไงคุณช่วยพวกเราหน่อยได้ไหมครับ
นี่คุณใช้ฉันอย่างนั้นเหรอคะ
นะครับได้โปรดละนะครับ
โอเคก็ได้ ลายนิ้วมือนี้ตรงกันนะคะ นี่น่ะ เป็นลายนิ้วมือของซิโมนิก้า
เออเออคุณครับคือเธอกำลังอารมณ์เสียเธอร้องไห้มาตลอดเลยครับได้โปรดให้ผมดูร่างสักครั้งนะครับได้โปรดละขอแค่สองนาทีก็พอ
ทางนี้ค่ะ
ขอบคุณนะครับ
นี่คือร่างของเธอค่ะ แล้วผู้หญิงที่มากับคุณนี่เขาเป็นใครคะเนี่ย
เธอเป็นพี่สาวผมเองครับ แล้วก็เป็นภรรยาอาบิเชกเมระ
ฉันกำลังกินข้าว พระเจ้าเท่านั้นที่รู้ว่าฟุกกี้กินอะไรหรือยัง อย่างมันจบสิ้นแล้ว ทั้งชื่อ อาชีพ ภาพลักษณ์ ชื่อเสียง เพลงของผม
แต่แต่เรารู้ความจริงนะคุณไม่ได้ผิดอะไรเลย ความจริงมันซ่อนไว้ได้อีกไม่นานหรอกนะ
พวกแกอย่าประเมินฉันต่ำเกินไปนะ ฉันจะกลับมาที่นี่อีก วันหนึ่งฉันจะทำลายพวกแกซะ ฉันจะทำในสิ่งที่พวกแกไม่มีทางแก้ไขได้